ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
300บวก285เท่ากับ585บวกด้วย 135
ต้อยต้อย ต้อยดูนี่ต้อย ต้อยดูนี่
บวกอีก 175เท่ากับ
ต้อยดูนี่ นี่
0
จ้าเฮ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ยนี่
โอ้อะไรเนี่ยทำบัญชีผิดๆถูกๆหมดแล้ว
นี่ดูนี่ดูนี่นี่อัลบั้มรูปเก่าๆพี่เพิ่งค้นเจอนี่
โอ้ อะไร แล้วแกจะให้ฉันดูรูปแกตอนแก้ผ้าตอนเด็กๆทำไมเนี่ย
ดูแล้วมันแพมออกมาไหมเนี่ยไม่เห็นหรอกนี่นี่ฉันหมายถึงดูว่างานศพใคร
อะไรวะ
ดู
ก็พิพัฒน์ลูกค้าเราไง
มา
เฮ้ย
นั่นตาลุง ปากหวอนั่นไงเห็นไหม ฉันบอกแล้วไงว่าเขาตายไปแล้ว
งั้นหมายความว่า เราคุยกับผีมาตลอดเลยเหรอ
โอ้โห นี่แหละผีตัวเป็นๆเฮ้ย โอ๊ย ไอ้มันผีหลอกโอ๊ยช่วยด้วย
มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อ ผมให้เลือดน้องใหม่ไปแล้วครับ น้องใหม่น่าจะปลอดภัยครับพ่อ ผมโอเคครับ เดี๋ยวผมขออยู่ดูแลน้องใหม่สักพักนะครับพ่อแล้วเดี๋ยวผมจะกลับ แค่นี้ก่อนนะครับพ่อ รู้ตัวว่าอยู่ไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ แล้วยังจะอยู่ทำไม
คุณไหมเป็นยังไงบ้างครับ
น้องใหม่เขาต้องปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะเขาได้เลือดจากฉัน
ผมขอบคุณคุณกายแทนคุณไหมด้วยนะครับ
แกมีสิทธิ์อะไรมาขอบคุณแทนน้องไหม คนอย่างแก ไม่มีปัญญาดูแลน้องไหมได้หรอก
อยู่อย่างคนไม่มีสิทธิ์ ก็ผิดตั้งแต่วันที่เราเกิด เจ็บอย่างไร ก็ทนไปเถอะ จะเกิดอะไรก็ต้องทน หากว่าเธอสิ้นเยื่อใย ประโยชน์อะไรที่จะบ่น อยู่อย่างดินต้องเจียมตน
มึงต้องเข้าใจนะ
เมื่อเธอไม่รักก็ช่างเธอ มันถูกอยู่แล้วที่เธอไป หากเป็นเรา ไม่ถูกใจใคร ก็คงจะทำไปอย่างนั้นเหมือนกัน คนอย่างเราต้องยอมอดทนได้เกิดเป็นคน ก็บุญหนักหนา เธอไม่แลก็แล้วแต่ฟ้า สั่งลงมาให้เสียเธอไป คนอย่างเราไม่มีอุทธรณ์จะเจ็บจะร้อนต้องเก็บเอาไว้ คนจะไปก็คือต้องไป ดีแค่ไหนที่เธอเคยมอง
ฉันมันทำอะไรเกินตัวอาจดูไม่เจียมหัวใจที่ไปรักเธอรู้ว่าต้องเจ็บ แต่พร้อมที่จะเจอ กับความเสียใจ เอื้อมมือไปอาจไม่ถึงดาวเกิดมาสักคราวต้องลองให้มันรู้ไป จะตายก็ตายด้วยหัวใจ ที่มันรักเธอ
ทำเป็นอวดเก่ง ฉันไม่มีวันปล่อยน้องไหมให้แกหรอก
ยายไหมปลอดภัยไหมคะ
คนไข้เสียเลือดมากเลือดจากคนเดียวน่ะไม่พอตอนนี้เรากำลังรอเลือดบริจาคอยู่ค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณนุ ฉันขอร้องนะคะ ให้ครูพัฒน์ให้เลือดใหม่นะคะ
คุณนุคะ ไหมกำลังแย่นะคะแกอาจจะช็อกไปเมื่อไหร่ก็ได้อะ นี่คุณจะไม่ช่วยกันจริงๆเหรอ ไหมเป็นลูกคุณนะคะ คุณนุ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพูดกับเขาเอง
นี่เขาเป็นพ่อแบบไหนของเขากันเนี่ยฮะ
ใจเย็นๆสิเดี๋ยวพี่พิมพ์จัดการได้นะ
ฉันทนไม่ได้อะ